มาพี่น้อง มื้อนี้มาซื้อเนื้อคือเก่า เขียงเนื้อบ้านช่างก่อหน้าโรงเรียนนะครับนะ นี่มื้อนี้มาซื้อเสือฮ้องไห้ไปกินไปจุ ขาต้นๆ ใหม่ๆ เลยครับพี่น้อง เฮ็ดใหม่ๆ เลย นี่มีเครื่องใน มีตับ ตับก็มี งามๆ แซ่บๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดทุกมื้อนะครับ ยกเว้นวันพระเนาะ แม่น ยกเว้นวันพระครับผม มาใช้บริการได้ เขียงเนื้อบ้านช่างก่อ ND Farm นี่พี่น้อง จัดไป
โอ้โห ผมสั้น ไปซื้อได้เสืองามอยู่ โอ้ แซ่บพี่น้อง เขาเจ้าก็เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหลายแล้ว ใกล้สิแล้วเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ เพี้ยเหนียวตุ้ยๆ หยุดก่อน รอก่อน ใส่ไป ขม เอาไป นี่ หมากวน แล้ว